สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนปกคลุมแนวจังหวัดน่าน บึงกาฬ สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ระยอง ตราด ตรัง และสงขลาค่ะ ฝนในวันนี้นะคะก็มีประมาณ 40-60% ลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแล้วค่ะ ฝนก็จะไปเน้นทางด้านตะวันตก ซึ่งเป็นด้านรับลมนะคะ และตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะ ฝนจะเพิ่มขึ้น และเตรียมเข้าสู่ฤดูฝน พร้อมฝนหนักจากการก่อตัวของพายุไซโคลน ในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมค่ะ แต่พายุไม่เข้าไทยนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ และก็ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้นะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตรา ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ลมแรงจากพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ยิ่งในช่วงบ่ายค่ำต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง 60%ถึง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 ค่ะ ในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับในช่วงวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวมะตะบัน ประเทศเมียนมา และมีแนวโน้มนะคะจะทวีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ และภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย